สวัสดีค่ะ คุณครูชาวลิตดิฉันชื่อนางสาวนพรัตน์เจริญสุดใจ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/8 เลขที่ 28 ค่ะ จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกค่ะ ที่ดิฉันได้ค้นคว้ามาในหัวข้อบ่อเกิดศาสนา สาเหตุของการเกิดศาสนานั้น มีหลายความเชื่อของมนุษย์ แล้วแต่สภาพสิ่งแวดล้อมและ แต่ละกลุ่มชนค่ะ และดิฉันได้หาข้อมูลมาดังนี้ค่ะ 1นะคะ ความไม่รู้นะคะ ความไม่รู้เหตุผลเมื่อมนุษย์ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามปรากฏการณ์ธรรมชาติ และไม่รู้เหตุผลทางภูมิศาสตร์ดาราศาสตร์ ก็เลยทำให้มนุษย์เกิดความไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดมาได้ยังไง และทำไมต้องเกิดค่ะ ก็เลยเกิดข้อสงสัยต่างๆ นานาว่า เช่นทำไมต้องเกิดภูเขาไฟระเบิดทำไมต้องเกิดแผ่นดินไหว คนส่วนมากก็เลยคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคงต้องเป็นเพราะพระเจ้าที่ทำให้สิ่งแบบนี้เกิดขึ้นมาค่ะ 2นะคะ ความกลัวเกิดจากความไม่รู้เมื่อเห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ เช่น ฟ้าผ่ามนุษย์ส่วนมาก ชอบคิดไปเองว่าฟ้าต้องผ่าเราแล้วต้องตายแน่ๆ เลยทำให้เกิดความกลัว ความหวาดระแวง กับสิ่งที่มันต้องเกิดตามธรรมชาติอยู่แล้ว จึงทำให้มีการหาที่พึ่งต่างๆ จึงทำให้มีเกิดการกราบไหว้บนบานขอให้คุ้มครองจากสิ่งอันตรายต่างๆค่ะ 3. ความภักดีนะคะ ในศาสนาหมายถึงความเชื่อและความเลื่อมใสในสิ่งนั้น ด้วยมั่นใจว่าสิ่งที่ตนเองเชื่อและเลื่อมใสนั้นเป็นสิ่งที่ช่วยตนได้ การที่มนุษย์มีความศรัทธาในสิ่งนั้น ก็เพื่อต้องการได้รับสิ่งตอบแทน เช่นการที่มนุษย์นับถือเทพเจ้าไฉซิงเอี้ย เพื่อให้เทพเจ้าโปรดช่วยเหลือให้ได้สิ่งที่ตนเองอยากได้ แล้วก็ให้เทพเจ้าช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี และขอให้เทพเจ้าช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัยและให้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ในการที่เรากราบไหว้บูชานะคะ จะทำให้เราจิตใจของเรารู้สึกเย็นสบายใจ แล้วก็รู้สึกมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะทำให้เรารู้สึกคลายความกลัวออกไป แล้วก็ มีสติไตร่ตรองว่าสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้ว เราไม่สามารถที่จะหยุดยั้งหรือหยุดให้มันเกิดหรือไม่เกิดค่ะนะคะ ความต้องการความสงบในสังคม คือการที่ต้องการความสงบในสังคมด้วยเหตุที่ว่ากฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ กฎเกณฑ์ต่างๆนะคะ เพื่อให้เป็นข้อตกลงร่วมกันยังไม่สามารถทำให้สงบสุขได้ ดังนั้นการที่มีหลักธรรมทางศาสนาขึ้นมาก็จะทำให้ช่วยขัดเกลาจิตใจของมนุษย์ที่มีแต่ความคิดที่ไม่ดีทำแต่ความชั่วก็จะทำให้มนุษย์จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติได้มากขึ้นค่ะ คนเราจำเป็นต้องมีคำสอนของศาสนา เพื่อขัดเกลาจิตใจของมนุษย์ให้มีแต่ความดีค่ะ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ